อัปเดตราคาทองคำวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ วันนี้นะครับราคาทองคำเนี่ยเปิดตลาดมานะครับลบประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะฮะในช่วงประมาณ เก้าโมงครึ่งนะโดยที่ตอนนี้นะครับราคารับซื้ออยู่ที่บาทละ ห้าหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ราคาขายออกอยู่ที่บาทละ ห้าหมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาทนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปัจจัยอะไรฮะที่ทำให้ตัวราคาทองเนี่ยย่อลงมาเล็กน้อยในเช้าวันนี้นะฮะอันดับแรกเลยนะเราไปดูกันก่อนว่าช่วงเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะเมื่อวานนี้เนี่ยจริงๆแล้วราคาทองเนี่ยปรับตัวขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์หรือว่าบวกขึ้นมา ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะโดยที่ตัวราคาทองเองเนี่ยปิดตลาดที่ระดับ สามพันสองร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์นะครับ ช่วงของการแกว่งตัวของราคาทองคำเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยหนึ่ง ถึง สามพันสองร้อยสี่สิบเก้า นะจะเห็นว่าช่วงแกว่งตัวของราคาทองคำที่เป็นเงินดอลลาร์เนี่ยนะก็เรียกว่าแกว่งตัวเนี่ยค่อนข้างแคบนะอยู่ในช่วงประมาณ ห้าสิบ ดอลลาร์เท่านั้นนะฮะโดยที่จุดที่น่าสังเกตก็คือว่าตัวราคาทองเองเนี่ยไม่ได้หลุดลงไปต่ำกว่า สามพันสองร้อย นะฮะโดยที่ช่วงต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ สามพันสองร้อยหนึ่ง นะครับเช่นเดียวกันฮะตัวราคาทองก็ไม่ผ่านแนวต้านเช่นเดียวกันก็คือไปติดแนวต้านที่ประมาณ สามพันสองร้อยห้าสิบ นะก็เลยกลายเป็นการแกว่งตัวแคบๆนะครับทีนี้เนี่ยเบิร์ดไถ่ทองเนี่ยก็ไปดูว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างนะในช่วงของเมื่อวานที่ผ่านมาถึงเช้าวันนี้นะปรากฏว่าในโลกเรานี้ก็ไม่ได้มีข่าวที่มากระทบราคาทองอย่างมีนัยสำคัญนั่นเองนะทำให้ตัวราคาทองก็เลยเป็นการแกว่งตัวแคบๆนะครับโดยที่ตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของทางฝั่งสหรัฐเนี่ยเพิ่มเติมด้วยนะครับทำให้ตอนนี้ตัวราคาทองก็อาจจะแกว่งตัวรอว่าจะไปในทิศทางไหนกันแน่นะแต่อย่างไรก็ดีนะในตามบทวิเคราะห์เนี่ยเขาก็อาจจะคิดว่าอาจจะเป็นในช่วง sideway down มากกว่าก็คือว่า <coughs> มีโอกาสที่จะแกว่งตัวในช่วงขาลงมากกว่าการแกว่งตัวในช่วงขาขึ้นนั่นเองนะโดยที่หากว่าตัวราคาทองเนี่ยอยากจะแกว่งตัวกลับ ตัวขึ้นไปในช่วงขาขึ้นเนี่ยต้องผ่านตัวที่ตัวแนวต้าน สามพันสองร้อยหกสิบ ให้ได้นะครับถ้าหากว่าผ่านไม่ได้ก็เป็นไปได้ว่าถ้าหากว่าหลุด สามพันสองร้อย ลงมาอาจจะไปทดสอบที่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นนะถ้าหากว่ามาดูที่ราคาทองไทยเนี่ย ตอนนี้แนวรับจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับส่วนแนวต้านก็อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนั่นเองนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับถ้าถ้ามาดูตัว Spot Gold นะครับที่ตัว Real Time เนี่ยตอนนี้จะวิ่งอยู่ที่ สาม สาม สอง หนึ่ง สอง นะฮะส่วนตัวเงินบาทก็แกว่งตัวเล็กน้อยนะมาอยู่ที่ สามสิบสามจุดสอง นั่นเองนะก็ทำให้เช้านี้เนี่ยทองไทยก็เลยย่อลงมาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็สังเกตได้ว่าหลายวันมานี้เนี่ยสามารถที่จะยืนพื้นอ่ายืนสู้อยู่ที่ระดับ สามพันสองร้อย ดอลลาร์ได้นะแม้ว่าตัวค่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยจะแข็งขึ้นมาบาทเล็กน้อยเนี่ยแต่ว่า Spot Gold เนี่ยก็ยังไม่หลุดลงไปเยอะนะฮะ จากนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ ก็ถ้าหากว่าใครนะสนใจเรื่องทองคำเนี่ยก็ต้องติดตามช่องเบิร์ดไถ่ทองเอาไว้นะฮะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่องเบิร์ดไถ่ทองหน่อยนะครับใครมีคอมเมนต์เรื่องราคาทองช่วงนี้ครับคิดยังไงฮะยืนอยู่ปิ่มๆห้าหมื่นหน่อยๆเนี่ยชอบหรือไม่ชอบคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะหรืออย่างน้อยส่งสติกเกอร์มาที่ช่องคอมเมนต์ก็ยังดีว่าเป็นกำลังใจให้กันว่าทุกวันนี้เนี่ยราคาทองนิ่งๆอย่างนี้ก็ยังมีคนดูอยู่ด้วยนะฮะส่วนใครที่ อยากจะขายทองเก่านะฮะ มีทองเก่าเนี่ยเอามาขายกับเบิร์ดไถ่ทองได้รับซื้อด้วยเครื่องเอ็กซเรย์นะครับ หรือใครมีตั๋วจำนำก็ขายได้เช่นเดียวกันรับซื้อในราคาสูงเป็นพิเศษเลยนะครับ รับเงินส่วนต่างหน้าโรงทันทีประเมินราคาให้ยุติธรรมแน่นอนนะ หรือใครมีบ้านคอนโดปลอดที่ดินเอ้ยปลอดภาระนะฮะ อยากจะขายฝากต้องการใช้เงินก้อนก็แชทหาเบิร์ดไถ่ทองได้เลยนะ รับขายฝากด้วยเช่นเดียวกัน คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ